กราบสวัสดีครับ หลังจากที่พายุนะครับ ก็จะมีต้นไม้ล้มและขวางทางไปนู่นนะ อ่าขาดอยู่ครับนี่ครับดูหน้าไม้ครับนี่ ขาดอยู่นะ แต่ว่ามันบีบนี่โอ้สำหรับใครที่มีเลื่อยไฟฟ้านะครับ ได้มาแต่เขาไม่ได้เติมน้ำมันมาให้ อันนี้สามารถใช้น้ำมันจักรก็ได้ หรือว่าน้ำมันดำก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นน้ำมันเครื่องรถยนต์ก็ได้ครับ เราก็เติมไปเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นน้ำมันหล่อลื่นโซ่นะครับ เลื่อยไฟฟ้า สิบสอง บาร์ แถมก้อนให้หนึ่งก้อนที่ชาร์จ ปกติ หนึ่งพันสามร้อย ตอนนี้เหลือ เก้าร้อย รีบไปตำนะครับนี่